เพื่อนเพิ่มสาม เพื่อนของสามคือเจ็ด จากโจทย์เก้าบวกสามลบสอง มองโจทย์เพิ่มเก้ามองข้างบนข้างล่างพอไหม พอปัดเข้าได้เก้ามองโจทย์ตัวต่อไปเพิ่มสาม มองข้างล่างพอไหม ไม่พอ มองข้างบนพอไหม ไม่พอ มองไปทางซ้าย เพื่อนของสามคือ เจ็ด หักเพื่อนออกแล้วอย่าลืมใส่ สิบ มอง เห็นไหมคะ เพื่อนของสามคือเจ็ดเราก็หักเพื่อนของสามออกแล้วใส่สิบได้หนึ่ง สอง มองโจทย์ตัวต่อไปเพิ่ม เพิ่มหรือลดคะ ลดนะคะ ลบสอง มองข้างล่างพอไหม พอ ปัดลง ได้หนึ่ง ศูนย์ มองโจทย์ตัวต่อไปไม่มี เราก็เซตศูนย์ตอบสิบนะคะ เป็นไงคะ เพื่อนเพิ่มสาม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองดูอีกข้อนะคะ สี่บวกสี่บวกสาม มองโจทย์เพิ่มสี่มองข้างล่างพอไหม พอปัดขึ้นได้สี่มองโจทย์ตัวต่อไปเพิ่มสี่มองข้างล่างพอไหม ไม่พอ มองข้างบนพอไหม พอ ปัดลง จำได้ไหมคะ นี่เป็นเรื่องของหุ้นส่วน หุ้นส่วนของสี่คือหนึ่งปัดลง ได้แปดมองโจทย์ตัวต่อไปเพิ่มสามมองล่างพอไหม ไม่พอ มองข้างบนพอไหม ไม่พอ มองไปทางซ้าย เพื่อนของสามคือเจ็ด ปัดออก หักเพื่อนออกแล้วอย่าลืมใส่สิบได้หนึ่งหนึ่งมองโจทย์ตัวต่อไปไม่มีเซตศูนย์ตอบหนึ่งหนึ่ง หรือสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ คราวนี้ลองดูอีกข้อหนึ่งนะคะ เก้า บวก สาม บวกหก มองโจทย์เพิ่มเก้า มองข้างบนข้างล่างพอไหม พอ ปัดเข้า ได้เก้า มองโจทย์ตัวต่อไป เพิ่มสาม มองข้างล่างพอไหม ไม่พอ มองข้างบนพอไหม ไม่พอ มองไปทางซ้าย เพื่อนของสามคือเจ็ด หักเพื่อนออกแล้วอย่าลืมใส่สิบ ได้หนึ่ง สอง มองโจทย์ตัวต่อไปเพิ่มหก มองข้างบนข้างล่างพอไหม พอ ปัดเข้า ได้ หนึ่ง แปด มองโจทย์ตัวต่อไปไม่มีเซตศูนย์ตอบสิบแปดนะคะ ง่ายๆเลยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตั้งใจฝึกซ้อมนะคะ